เปลี่ยนน้ำให้อาหารเรียบร้อยนะคะ ตัวใหญ่ กินหัวอาหารล้วนๆเลย มื้อนี้บ่มีหยังผสม แซ่บคักแล้วบัดนี้จ้ะ เพราะว่าลำหมดจ้ะ ลำหมดกับแหนแดงก็ไม่มี หญ้าก็ไม่มี เดี๋ยวอีพ่อกลับมาก่อนเด้อ ค่อยสิไปหาหญ้ามาให้เด้อ อันนี้แก๊งวัยรุ่น โอ้ย พุ่นน่ะเอาคอไปจุ่มน้ำพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ให้อาหารเช้าเรียบร้อยจ้ะ พ่อไปเฮ็ดงานตั้งแต่ตีสี่พุ่น แม่มาให้อาหารเช่นเคยค่ะ <laughs> มึงเอาคอจุ่มแท้จุ่มว่ะ <laughs> เจ้าสิลงไปอาบเลยซะบ่ ฮะ นำโชค เอ้ยไม่ใช่ พารวย ฮะ บ่ พุ่นน่ะเบิ่งคอ น้ำหยดซุซะซุซะอยู่ พุ่นน่ะคอเปียกยืดๆอยู่นี่จ้ะ ตัวใหญ่ก็กินอาหารเม็ดใหญ่ เอาคือบ่ค่อยกินล่ะ พุ่นเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งดู จกมากินอาหารของตัวใหญ่เบิ่งดู โอ้ พุ่นน่ะมีฮอดการกัดตะข่ายออกมาให้เป็นรูแล้วก็ได้มากินของเพิ่น เอ้า ทำไมไม่กินอาหาร บ่ค่อยกินอาหารปานใดจ้ะ บ่มักบ่ลูก มันเม็ดใหญ่บ่ หรือจะออกไข่ เพราะว่าถ้าเพิ่นสิออกไข่เพิ่นก็สิบ่ค่อยกินอาหารปานใด เอาไปอาลาด กินแหน่ อืม แสงแดดอ่อนๆ ตอนนี้ก็แปดโมงนิดๆเด้ อะไรมันใกล้แม่เกินไปแล้วนำโชค กินอาหารผู้นามากินแต่น้ำจั่งใดเดี๋ยวนี้ อืม อืม คอยาวแท้ยาวว่าจนได้แหงนเบิ่งแล้วพี่น้อง สูงหลาย อุ๊ย มาสิดน้ำใส่หน้ากันอีก <laughs> อืม พู้นน่ะลมพัดดีดีเบิ่งสังเกตขนเพิ่นค่ะ ลมมากระทบขนเพิ่นพู้นน่ะปลิวว่อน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 อยู่ค่ะ อืม โอ้ ไปจิกกินตั้งแต่อันบ่แม่นเม็ด สิบ่ได้เอาไปบดซ้ำล่ะบัดทีนี้ พู้นแก๊งวัยรุ่น เปื้อนคือเก่าค่ะพี่น้อง กินข้าวดี เอ้ย กินอาหารดี น้ำดีจ้ะ กินอาหารดี กินน้ำเยอะ อันนี้แก๊งวัยรุ่น ลมเย็นสบายดีเด้วันนี้น่ะ หือ คิดฮอดอีพ่ออยู่บ่ คิดถึงอีพ่อไหม ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย ใกล้หลายก็บ่โฟกัสซั้นพี่น้อง อะไร จับคอได้ไหม จับคอหน่อย ว้าย <laughs> อะไร มันกายแม่ออกมาแล้วเนี่ย เอาเฮ็ดปากดู เฮ้ย อยากมาจิกแต่โทรศัพท์แม่ ถ่ายหน่อย พู้นน่ะ โอ้ย อยากผสมพันธุ์พี่น้อง อู้ย พู้นน่ะ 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 หำนำโชคน่ะ โอ้ บ่ทันจ้อย บ่ได้การเลยนำโชคนี่ ถ้าเป็นจั่งซี้แล้วตัวผู้ผสมนี่ เพราะว่าตัวแม่ไข่อยู่ตลอด มีโอกาสได้ลูกน้อยหลายเดะนี่ค่ะ นี่ เพราะว่าตัวแม่ของเรานี่หกปีแล้วจ้ะ ห้าปีสิเข้าหกปีแล้ว ไปจิกอิหยังอยู่หางก็บ่รู้จ้ะ มาแล้ว นำโชคนำไซนะคะ นำโชคนำไซ เอ้า มีแต่อาหารหัวอาหารคือบ่กิน เออเออเออ เออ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  คอยาวแท้ยาวว่ะ เด้ นำ อั่น โชคมาใกล้ใกล้นี่กางปีกให้โลดเดะ ว้าย <laughs> โอ๊ย จับหน่อยงั้นน่ะ เออ จับหน่อย หือ จับคอหน่อย อะ จับปีกหน่อยนี่ ฮะ มาจับหน่อย จับหน่อย อยากมาจิกแต่กล้องเรา บ่ค่อยกินอาหารเลยตัวใหญ่จ้ะ มื้อแลงไข่แน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ ไข่แน่นอน มื้อแลงไข่บ่ไข่เดี๋ยวสิมารายงานเด้อค่ะ เดี๋ยวจะมารายงาน เอาตะข่ายตัวหั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อน ดูน้ำโชคน้ำโชค ไปไปตะข่าย เลยตะข่ายตัวนั้นน่ะ แม่จะเก็บออกให้ มันสิมาของ พูน อุ้ยมามันอย่ามา โอ้ยย่างใส่กันก็ย้านอยู่เดะนี่ โอ้ จิกเมิด ถุง ว้ายนี่ ขยะนี่ จิกหมด อิหยังอยู่ใกล้ใกล้ เราต้องคอยระวังให้เพิ่นนำนี่เด้อค่ะ เก็บมาทิ้งขยะ เพราะว่าเพิ่นกินอิหยังก็บ่ค่อยอันนั้น พวนน่ะ ติ่งคิง แหย่เขาเจ้าไปเลยเฮา ฝากติดตามด้วยนะคะ ประเสริฐออติกฟาร์มจ้า